สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จับกระแสและโลกวันนี้นะคะ พิธีกรที่นั่งข้างๆดิฉันอาจจะหน้าตารูปร่างเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคุณภัทรพรไม่อยู่ 1 สัปดาห์นะคะ คุณปรัชญ์เกียรติพงษารจากช่วง
ครับ
World Forward นะคะ ก็เลยมารับหน้าที่แทนนะคะ แต่ว่าคุณปรัชญ์บอกว่าช่วง World Forward ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรื่องของโซเชียลมีเดียสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับวันนี้ก็จะพาไปดูเกาะติดการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับว่าเขาจะนำโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยหาเสียงอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องของประเด็นที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่สื่อทั่วโลก
ค่ะ
รวมทั้งสื่ออเมริกาให้ความสนใจอย่างมาก ก็คือการครบรอบ
ค่ะ
1 ปีของเหตุการณ์แท่นขุดเจาะน้ำมันของบริษัทปิโตรเลียมหรือว่า
ค่ะ
BP ระเบิด เมื่อวันที่ 20 เมษายนปีที่แล้วครับไปทบทวนกันนิดนึงนะครับว่าวันที่ 20 เมษายนเกิดอะไรขึ้นครับบริษัท BP มีแท่นขุดเจาะน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Deepwater Horizon ในอ่าวเม็กซิโกที่อยู่ต่ำกว่าน้ำทะเลลึกลงไป 5,000 ฟุต ห่างจากชายหาดของรัฐลุยเซียนาประมาณ 80 กิโลเมตร ระหว่างที่เขากำลังปิดบ่อชั่วคราวนี้ครับก็ได้เกิดระเบิดขึ้นแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง
ค่ะ
11 ราย
ค่ะ
บริษัท BP ก็ทำทุกวิถีทางครับที่จะแก้ไขปัญหาใช้เจ้าหน้าที่หลายหมื่นคนเรืออีกหลายพันลำนะครับแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐด้วยแต่ว่าจนถึงตอนนี้เรื่องความเสียหายก็ยังประเมินกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทั้งเรื่องของความเสียหายเป็นจำนวนเงินนะคะรวมถึงความเสียหายที่จะเกิดกับระบบนิเวศวิทยานะคะทางสิ่งแวดล้อมเองจนปัจจุบันนี้1ปีผ่านไปก็ยังไม่สามารถที่จะประเมินกันได้เสร็จสิ้นหรือว่ารู้ผลกระทบที่แน่นอนนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะประเมินได้นะคะ
ครับ ครับ
การรั่วไหลถามว่ารั่วไหลใหญ่ขนาดไหนเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ารั่วไหลมากถึง 4.9 ล้านบาร์เรลด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสกว่าเหตุการณ์เมื่อ 22 ปีก่อนนะคะที่มีแท่นขุดเจาะน้ำมันของบริษัท Exxon Mobil นะคะเกิดระเบิดขึ้นแล้วก็มีการรั่วไหลของน้ำมันครั้งใหญ่ครั้งนั้นเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้รั่วไหลมากกว่าถึง 19 เท่าด้วยกัน แล้วก็ปริมาณ 4.9 ล้านบาร์เรลเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเอาน้ำมันที่มีการรั่วไหลออกมาเนี่ยไปเติมลงในสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานระดับโอลิมปิกเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถเติมน้ำมันที่มันรั่วไหลออกมาเนี่ยได้ถึง
ครับ
300 กว่าสระเลยทีเดียว
อืม
คือเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ ความเสียหายณปัจจุบันที่บอกว่ายังไม่สามารถที่จะคำนวณได้แน่นอนนะคะ เอาความเสียหายตอนนั้นเนี่ยก็มากกว่า 40,000 ล้านเหรียญเข้าไปแล้ว หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ 1,200,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ BP เนี่ยยังจะต้องเจอกับค่าปรับรวมถึงค่าชดเชยความเสียหายให้กับบรรดาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
มีการตั้งกองทุนขึ้นมานะคะ ก็อีกราวๆ 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันค่ะ
ครับส่วนเรื่องของผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของมนุษย์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
สำนักข่าว AP ครับล่าสุดเขาดำลงไปสำรวจระบบนิเวศวิทยาในอ่าวเม็กซิโก ซึ่งน้ำก็ยังถือว่ายังมีคราบความมันอยู่แล้วก็นำมาให้ด็อกเตอร์คนหนึ่งนะครับชื่อว่าเควนตันโดเคนผู้เชี่ยวชาญจากมูลนิธิอ่าวเม็กซิโกดูเขาพบครับว่าสิ่งมีชีวิตอย่างปะการังหอยนางรมหรือแม้แต่ปลาเล็กๆมีสภาพที่ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็ความเสียหายก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่คาดเอาไว้แต่ว่าข่าวนี้ก็อาจจะต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มูลนิธินี้เขาก็รับเงินสนับสนุนจาก BP แล้วก็บริษัทน้ำมันต่างๆด้วย
ค่ะ
ส่วนนักวิทยาศาสตร์อีกคนนะครับจากมหาวิทยาลัยลุยเซียนาเขาบอกว่าเขาเห็นปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครับแล้วก็เห็นว่าตอนนี้นะครับปลาใหญ่หายไปเหลือแต่ปลาเล็กๆซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในรอบหลายพันปีเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ส่วนในบริเวณของอ่าวเม็กซิโกตอนนี้นะครับระบบนิเวศวิทยาเริ่มจะกลับมาเป็นปกติแล้วก็จริงแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของป่าชายเลนครับเพราะว่าป่าชายเลนก็เป็นเหมือนอนุบาลให้กับปลาตัวเล็กๆนะครับที่แม้ว่าตอนนี้จะดีขึ้นนะครับคือมีป่าชายเลนริมฝั่งจาก 700 กิโลเมตรเหลือแค่ 250 กิโลเมตรเท่านั้นที่ยังมีคราบน้ำมันเกาะอยู่แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงครับก็คือจิมมี่เบย์ใกล้กับปากแม่น้ำมิสซิสซิปปีที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังมีคราบน้ำมันเกาะอยู่ตามทรายเยอะมากครับซึ่งคราบน้ำมันนี้เองนะครับที่จะส่งผลเสียระยะยาวต่อระบบนิเวศโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกปูหรือว่าสัตว์เล็กๆที่จะชอบไปซุกอยู่ใต้ทรายครับ
ค่ะ ค่ะถามว่าน้ำมัน 4.9 ล้านบาร์เรลนะคะเมื่อรั่วไหลออกมาแล้วตอนนี้เอ๊ะมันหายไปไหนกันหมดนะคะคือก็มีรายงานว่าตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหายไปแล้วหายไปไหนบ้างนะคะส่วนหนึ่งก็จะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำบ้างก็เผาไหม้ไปนะคะหรือว่าสูบกลับเข้าไปยังแท้งเก็บน้ำมันในเรือเหมือนเดิมนะคะนอกจากนั้นก็ส่วนหนึ่งก็จะพัดเข้าไปสู่ชายฝั่งรัฐเท็กซัสไปจนถึงรัฐฟลอริดาความยาวเนี่ย975
ครับ อืม
กิโลเมตรนะคะโดยชายฝั่งลุยเซียนาเนี่ยเป็นชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด นอกจากนั้นก็ยังมีการใช้สารเคมีค่ะที่ทำให้น้ำมันนั้นแตกตัวนะคะแล้วก็ทำให้น้ำมันส่วนหนึ่งราวๆ 16% ของที่รั่วไหลออกมานั้นมันแตกตัวไปแล้วที่เหลือนะคะมันก็จะกระจายไปตามธรรมชาตินะคะเจอคลื่นอะไรบ้างหรือว่าระเหยแล้วก็เจือจางไปกับน้ำทะเลค่ะ
อืมครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพของมนุษย์นะครับจริงๆแล้วสุขภาพกายอาจจะยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่ากับสุขภาพจิตครับเขาบอกว่าตอนนี้นะครับชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เริ่มเครียดครับเพราะว่าอาชีพที่พวกเขาทำกันตอนนี้ก็คือชาวประมงนะครับและหลายคนก็ไม่ได้จบการศึกษาสูงๆครับแล้วก็พอมาเจอเรื่องแบบนี้ก็เครียดสิ่งที่พวกเขาเป็นห่วงมากที่สุดก็คืออนาคตของครอบครัวนะครับมีการสำรวจด้วยครับว่ากว่า 75% ของชาวบ้านที่อยู่ในนิวออร์ลีนส์นะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเหนื่อยกว่าปกตินอนไม่หลับครับปวดหลังปวดแขนปวดขาแล้วก็มีปัญหาเรื่องของระบบย่อยอาหารด้วยแล้วก็นี่ก็คาดว่าจะเป็นผลมาจากความเครียดครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ ทางรัฐบาลสหรัฐเองก็จะต้องเพิ่มความเข้มงวดนะคะในการที่จะออกใบอนุญาตในการขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งครั้งต่อไปนะคะคือแต่เดิมเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับบริษัทน้ำมันต่างๆค่อนข้างที่จะใกล้ชิดก็เลยทำให้การตรวจสอบดูแลเนี่ยค่อนข้างที่จะหละหลวมหน่อยนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นักวิเคราะห์ก็ยังมองอยู่ดีนะคะว่าบทเรียนจาก
อืม ครับ
BP นั้นเนี่ยอาจจะสูญเปล่าหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าสหรัฐเนี่ยไม่ยอมที่จะเอาจริงนะคะกับมาตรการรักษาความปลอดภัยที่บรรดาบริษัทน้ำมันต่างๆนั้นจะต้องมีออกมาในอนาคตค่ะ
อืม